ผู้ใหญ่มักจะบอกเด็กๆว่าต้องทำจิตใจให้มันสงบ คือวันนี้ก็อยากจะบอกว่าความสงบอะมันเป็นผลลัพธ์มันไม่ใช่เหตุ
แค่คิดว่าจะเล่าเรื่องธรรมะให้เพื่อนๆฟังผ่านทางคลิป TikTok โดยไม่ได้คาดหวังมากในตอนแรก แต่กลับมียอดคนดูและคอมเมนต์สูงมาก วนิ อินพุทธหรือวนิดาบุญประเสริฐในวัย 24 ปี จึงทำคลิปต่อ จนวันนี้มียอดผู้ติดตามมากกว่า 56,000 คน ในเวลาเพียง 5 เดือน คลิปส่วนใหญ่มียอดคนดูหลักหมื่น บางคลิปไปถึงหลักแสน จากที่เคยเป็นเด็กเกเร มีปัญหาสภาพจิตใจ อารมณ์อ่อนไหวง่าย มีปัญหากับคนรักและครอบครัว โทษคนอื่นตลอด จนวันหนึ่ง วนิรู้สึกเบื่อที่ชีวิตต้องวนเวียนกับเรื่องเดิมๆ และคิดได้ว่าอยากหลุดพ้น กลายเป็นจุดเปลี่ยนให้เธอลองมาศึกษาธรรมะกับพระอาจารย์ต้นธรรมนาวา และปฏิบัติเรื่อยมาจนเข้าใจ และทำให้นิสัย ความคิด และชีวิตของเธอเปลี่ยนไปในหลายๆด้าน เธอจึงเล่าให้เพื่อนๆในวัยเดียวกันฟังทาง TikTok เพราะต้องการให้วัยรุ่นเข้าใจธรรมะที่แท้จริง แล้วนำไปใช้แก้ปัญหาชีวิต หรือความทุกข์ใจที่แต่ละคนเจอ ไม่ใช่สิ่งที่คนส่วนใหญ่กำลังเข้าใจผิด จนไม่หันมาสนใจธรรมะ
ตัวอย่างพระสงฆ์อย่างเงี้ยค่ะ ที่เห็นกันอยู่ก็ไม่ได้ ถ้าพูดก็จะดราม่าไหม แต่ว่าเราก็พูดตามความเป็นจริงว่าไม่ได้แสดงให้คนเคารพนับถืออะค่ะ สงฆ์จริงๆคือผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตามแนวทางตามหลักที่พระพุทธเจ้าได้สอนไว้ ที่จะดึงคนได้มากที่สุดคือการที่เราปฏิบัติจริงๆแล้วเราเป็นผลลัพธ์ให้กับเขาว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ให้ผลลัพธ์กับเรายังไงได้บ้าง ให้เขาได้เห็นว่าเฮ้ยเรามีการเปลี่ยนแปลงไงได้บ้าง เพราะตัวหนูเนี่ยต้องบอกว่าหนูเป็นเด็กที่เกเรมามากๆแบบโอ้โหจะเสพอบายมุขติดผู้ชายเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยไปหมดด้าน dark มืดไปหมดเลย แต่ว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองได้หรือว่าแม้กระทั่งความ sensitive ของเราความทุกข์ในใจของเรามันก็ลดน้อยลงได้ ก็เพราะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยแหละค่ะทำให้วัยรุ่นเขาได้เห็นว่าเนี่ยมันเป็นต้องเรียกว่าเป็นวิชาไม่ใช่ศาสนา แต่เป็นวิชาที่ให้เราได้พัฒนาตัวเองได้จริงๆ โดยที่เป็นวิชาฟรีๆ
กว่าเนื้อหาที่วนิทำทาง TikTok จะส่งไปถึงเพื่อนๆวัยเดียวกัน เธอก็ถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทางคอมเมนต์อย่างมาก แรกๆก็รู้สึกเสียใจ แต่คำสอนของพระพุทธเจ้ารวมถึงกำลังใจจากพระอาจารย์ทำให้เธอเข้าใจและทำคลิปต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังสร้างกลุ่มวัยรุ่นเมาส์มอยธรรมใน Facebook และชวนเพื่อนๆวัยรุ่นมาเข้าค่ายคุยเรื่องธรรมะ สนทนาธรรม เพราะรู้ดีว่าเพื่อนๆในวัยเดียวกันเจอปัญหาชีวิตมากมาย จนบางคนเป็นโรคซึมเศร้า และฝันของเธอก็เป็นจริง วัยรุ่นกว่า 30 คนมารวมตัวกันด้วยความสนใจในธรรมะ และการปฏิบัติจริง เพื่อพัฒนาจิตใจให้ดีขึ้น ผ่านเรื่องท้อใจในชีวิตไปได้ จากคนที่ไม่เคยรู้จักกัน กลายเป็นกลุ่มเพื่อนที่เป็นกำลังใจให้กัน วนิได้รู้แล้วว่าสิ่งที่เธอทำไม่สูญเปล่า เธอมุ่งมั่นที่จะสร้างพื้นที่ให้วัยรุ่นได้เข้ามาศึกษาธรรมะ แล้วสามารถผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิตไปได้